มาแล้วครับ เครื่องออกซิเจนบูกูบูกูสินค้ามีจำนวนจำกัดมีแค่นี้เท่านั้น สองสีนี้ใช้มอเตอร์เหมือนกัน สีเขียวแบบสไลด์เปิดปิดอย่างนี้ สีฟ้าเปิดปิดอย่างนี้ สองตัวนี้มีฝากันน้ำให้ ไม่ต้องกลัวช็อต
Wow.
มีให้เลือกสองหัว หัวทรายกับหัวพลาสติก หัวทรายเหมาะกับสัตว์มีเปลือก เช่น กุ้ง ปู หัวพลาสติกเหมาะกับปลาหรือหมึก จะสีไหน สวิตช์ไหน มีให้เลือกทั้งสองอย่าง รีบเข้ามาดู รีบเข้ามาซื้อ ของมีจำนวนจำกัด สามร้อยแปดสิบ บาท ส่งฟรีทั่วประเทศ การันตีของดีไม่มีถูก ฮักบ้านเขียวนะครับ ญี่ปุ่นการันตีเคยใช้แล้ว ดี ว้าว ดี